ไม่เรียบร้อยแน่ในงานนี้นะ
อ้าวทั้งที่บังก็รู้อยู่แล้วนี่ทำไมบังไม่บอกเจ้าหน้าที่ว่าเราผมไปไม่ได้หรอก
ก็ไม่ฟังตัวใหญ่เขาผู้ใหญ่ก็กะให้เราไปโดน
คือกาหัวไว้เลยต้องลงตรงนี้
ไม่ใช่ผู้ต้องขังนะที่เดินหัว
ครับเข้าใจฮะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ เราไปเหมือนใช้มือที่สามรอดเลยสายไปปุ๊บก็ลงรถมีคนผู้ขังที่รู้จักผมหมดเลยมีคนมารอรับหมดผมมัดเอาอะไรแม่งมัด
ทั้งที่ความคิดเราตอนนั้นน่ะกูลงไปเนี่ย
ต้องระวังหน่อยนี่
กูต้องโดนอะไรแน่เลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราใครจับเราย้ายใครเราจะโดนย้ายเรื่องอะไรถูกไหมแต่กลับกลายพอไปถึงหน้าเรือนจำสงขลาปุ๊บมันพลิก
พลิก
คนมาต้อนรับเราดีเลย
ผู้คุมบางคนเนี้ยผู้ใหญ่ก็ฝากไปก็ดูแลดีก็เราได้สิทธิหน่อยอะไรหน่อย ไปนอนได้คืนอีกเช้ามาแล้วก็ชวนเจ้าหน้าที่แล้วนะครับผมขอเปิดบ่อนเลย
โอ้โหทั้งที่เราไปวันแรกเรือนจำนั้นเขาไม่มีหรอกการเปิดบ่อน
ไม่มี
ถูกไหมฮะ พอไปชนเจ้าที่ปุ้มเจ้าที่ว่าไงฮะ
เขาบอกจะดีบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำได้ไม่ให้ผู้ขังมีเรื่องกันผมดูแลได้ก็เปิดไปเปิดมาก็ดูแล